สวัสดีครับ พวกเราช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโรโดนะครับ ท่านผู้ชมครับผมวันนี้ เราก็หลังจากเสร็จภารกิจไลฟ์สดนะครับ กะหาโนราให้กับน้องๆนะครับ วันนี้ก็ <laughs> นะครับไม่ได้นะครับ ได้ไปประมาณ20ตะกร้านะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็เราก็ มาหากินกันต่อนะครับ เนื่องจากเราใส่เบ็ดไว้ตอนเช้านะครับ เราก็จะมาดูว่าการที่เราใส่เบ็ดนะครับ เป็นยังไงนะครับเนาะ หากินยามค่ำตอนนี้นะครับ มากับคุณพ่อสองคน ก็ลุยกันเลยครับผม บรรยากาศก็จะมืดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูนะครับ คุณพ่อผู้ชมครับผม ก็เริ่มจาก อันแรกกันเลยครับ นี่หอยนะครับ หอยจะกิน อันนี้เหยื่อหมดครับ เดี๋ยวไป ดูกันต่อครับผม ซอยจิตันให้เลยบ่
ตรงนี้
วันนี้ว่าจะได้สักอันไหมนะครับ อันนี้เหยื่อ
ลองเนี่ยกันเลย
เหยื่อยังอยู่นะครับ จะมีลุ้นนะครับ ไปเรื่อยๆครับอู้ อันนี้เบ็ดทำไมต่ำแท้ ดูสิโดนไหม โอ้เหยื่อยังอยู่ครับผม โอ้เดี๋ยว ยังไม่ได้ลุ้นเลยครับ ยังไม่ได้ลุ้นเลย นี่ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ โอ้จะเป็นน้ำที่น้ำเข้ามานะครับ เป็นอย่างไรอันนี้ เหยื่อยังครับ อันนี้เด อันนี้ก็เหยื่อยังครับ หอยกำลังกิน
ดงเยี่ยม
หากินพี่น้อง โอ้ยังไม่ได้เลยครับ วันนี้ขายออนไลน์ไม่ได้ ยังหากินยังไม่ได้อีกเลยครับนี่ อ้วนนี่คันเบ็ดจำเลยครับ ดูสิครับ โดนอะไรครับผม มาดูนะครับ
อะไร
ดูครับ ดูครับว่าจะโดนอะไรครับ ชุดแรกวันนี้
อะไร
จะได้กินไหมครับ สงสัยจะเป็นปลาไหลนะครับ วันนี้เบ็ดประมาณกี่ขั้นเบ็ดนี้ขั้นนะ
60
เบ็ดประมาณ60คันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวนะครับ
ตัดนอกกันนะ เดี๋ยวดิ
ลุ้นนะครับ
เอ้ยหลุด
หลุดปากนะครับ ไม่อยู่นะครับ โอ้ หมดได้กินครับผม ก็คือ น่าจะเป็นปลาไหล
อะไรนี่
นะครับ กินจนหลุดเลยครับเนาะ ตัวนี้คันเบ็ดก็หายเหมือนกันครับ เร็วครับมาดูครับตรงนี้ มาดู
ตะกูที่กระบอก
นี่ครับคันเบ็ดจำไปเลยครับผม นี่ครับ ท่านผู้ชมครับคันเบ็ดมิดน้ำเลย สองข้างเลยครับเดี๋ยวมาดูใส่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ต่อ เกิดแฟดซอยบ่เนาะ
อยู่บ่
นี่นะครับ เปิดแฟลชช่วยครับผม ท่านผู้ชมครับผม ลุ้นๆกันครับว่าจะได้ปลดไหมครับวันนี้ แต่คันเบ็ดนี่จมน้ำเลยครับผม
อะไรที่นี่
อู้มิดเลยครับ จะหลุดอีกหรือเปล่าครับเมื่อกี้หลุดก็คือว่ามันดิ้นนานจนมันหลุดนะครับไม่ได้ อันนี้ก็พันลงไปข้างล่างเลย นะครับเดี๋ยวจะดูหน้าตาตัวเลขปลาตัวแรกจะเป็นยังไง ได้อะไรเนาะ เปล่าหรือเปล่านะครับว่างเปล่าหรือเปล่าอู้ มันดึงเข้าไปข้างล่างเลยครับ ดึงดีๆครับระวังมือเบ็ดนะครับ
อะไร
นี่ครับ
ไม่อยู่ โอ้อยู่
ดูนะครับได้ปลาไหลครับโอ้ นะครับนี่ ได้ปลาไหลครับ ดูปลาไหลตัวเล็กตัวเล็กซะด้วย หลุดแล้วบ่นะ
อืม
โอ้นะครับหลุด ก็ได้อยู่ครับได้ตัวเล็กนะครับ โอ้เดี๋ยวนี่ครับปลาแรกนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินดูนะครับว่าจะได้ตัวไหนบ้างนะครับมี ตัวไหนที่พอจะ เบ็ดตัวไหนที่จะโดนนะครับเนาะ เอาละครับตอนนี้เราก็มาลุ้นอีกอันหนึ่งครับ ว่าจะเป็นหมูหรือจ่าครับนี่ ดูสิครับ กลมมึงกลมมึง หมูหรือจ่าครับผม ได้
เห็นปลา
ฮะ กินดิ
อะไรบัวตัวใส่อย่างนี้
ใส่อย่างเกิดอุปจานะ
เอ้ย
มาดูครับ จะได้อะไรอีกนะครับ
หลุดปากก็หมดเลย
ส่วนมากมันจะไม่ค่อยอยู่นะครับผมเบ็ดน้ำไม่ค่อยดี ถ้ากินลักษณะนี้จะเป็นปลาไหลมากกว่าครับ
ไหลที่
กินเลยพอกิน
กินอู้
หลุดนะครับโอ้ยบ่ได้อีกแล้วครับพี่น้อง บ่ได้อีกแล้วครับผม นี่น้ำเด้อ ไม่ได้ครับผม ตามกันต่อ อู้ครับท่านผู้ชมครับมาดูครับเสียงครับได้ยินเสียงจากตรงไหนครับผม ปุ๊บครับปุ๊บครับนะครับ นี่หรือเปล่า ครับนี่หรือเปล่าครับผม โอ้มาดูครับว่าจะเป็นอะไรครับผมอู้เบ็ดกันเลยครับ ไหนครับลอยลากไปไหน พี่น้อง ผู้ชมครับ อู้ลากไปนู่นครับผม โอ้โห โอ้เป็นปลาช่อนครับผม อ้าวได้แล้วครับผมหนึ่งตัวนะครับผม ได้ปลาช่อนแล้วนะครับผม นี่นะครับวันนี้ <laughs> ไม่เสียเปล่าแน่นอน นะครับตัวเท่าน้องแขนตัวเล็กเลยนะครับเด็กเลย นะครับ
ไม่ส้มเลยไอ้ส้มเนี่ยดื้อเนี่ย
ไปแล้วครับ ปลาช่อนแล้วครับผม ไปครับ นี่ครับไม่รู้
เนี่ยกินบีบกวางจบตัด
ตัวที่สองครับผม นะครับ เดี๋ยวก็จะตามไปดูเลยครับว่าตัวต่อไป จะลุ้นมีอะไรกันต่อไหมเนาะ เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม มาดูวันนี้ครับผมมิดเลยครับคันมิดเลย ครับจะเป็นอะไรกันครับ เป็นอะไรกันครับดูครับดูจากไม้แล้วคันมิดเลย อู้ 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 อู้มิดไปนู่นเลยครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับหรือจะหลุดหรือจะได้ครับต้องดูนะครับ เว้ยหลุดนะครับ ไม่ได้อะไรเลยครับผมหลุด <laughs> ลุ้นเฉยๆครับผม หมดเหยื่อนะครับพ่อครับสองอัน ไม่ได้เลยครับผม เย่ครับแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเดินต่อกันดีครับผม มาแล้วครับท่านผู้ชมครับผม โอ้ทำยังไงครับผม มิดอีกแล้วครับคันเบ็ดมิดอีกเลย นะครับ คันเบ็ดมิดอีกแล้วนะครับผม เราดูว่าจะเป็นอะไรครับผม พ่อมันปลดหรือ
ปลาไหล
นี่ครับดูครับผม <laughs> เต็มที่สามจะมาหรือเปล่า เป็นไรครับโอ้หมดกัด
มันตื่นไหม
กินดิ
โอ้โห
ดูนะครับ ปลาน่าจะกินแล้วก็พอดีมาช้านะครับมันหลุดนะครับมันพันจนหลุดนะครับ ไม่อยู่ อีกแล้วมั้งครับผม ส่วนมากถ้ากินแบบนี้ก็จะเป็น
ปลาไหล
ปลาไหลครับผม ไม่อยู่ครับผมเสียใจด้วยครับ อันนี้ก็หมดนี่เหยื่อยังไปทางนี้บ่
โอ้ยตรงเลย
เนี่ยบอกเกิดอ่ะ ไปต่อครับผม ก็เดินมาหลายรอบแล้วครับไม่โดนสักที นะครับมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่มี โอ้ฝั่งนี้เอาแล้วครับพ่อครับอันนี้ครับ มาดูครับผม ปลาช่อนครับปลาช่อนเต็มที่สามมาแล้วครับขวับจับปลาก่อนครับเดี๋ยวหลุด
มือจันเลย
นั่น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  นั่นนั่น โอ้นะครับมาแล้วครับ ปลาช่อนนะครับแต้มที่สามของเรา ครับนี่
กินด้วยนะกู้หื้อเนี่ยไม่ได้เนี่ยกินปอง
ครับ นู่นนะครับเข้าไปข้างในเลยนะครับผม ได้แล้วครับผมตัวที่3ของเรา นะครับ ก็เบ็ดก็เกือบจะหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เราใส่เหยื่อตามกันต่อครับผม นะครับไม่รู้ว่าจะได้กัน เท่าไหร่นะครับไปนะครับทุ่งนา อันแสนกว้างครับผม นี่ก็ได้แล้วครับนี่ ตัวที่4ของเรามาแล้ว โอ้ย นี่นะครับมีแต่ปลาช่อนล้วนๆเลยครับกับปลาไหลหนึ่งตัว ครับตัวที่4ของเรา นะครับโอ้ ครับเราก็ ไปเรื่อยๆครับผม เดินมานะครับหญ้าสวยมากเลยครับ นี่นะครับแต่ว่าไกลหน่อย ครับ ต้องมาเบรกให้ลูกช้างนะครับ ไปครับตามต่อครับผม ภารกิจ ก็ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมนะครับตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับน้ำกำลังขึ้นมา ท่วมทุ่งนาของเรานะครับนี่ ครับเราก็จะต่อใส่เบ็ดไปเรื่อยๆ นะครับ บางท่านก็นู่นครับท่านผู้ชม คนเขาหากินนะครับเต็ม ทุ่งนาเลยนะครับ เราก็จะไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ โอ้น้ำ ครับเบ็ดของเราก็จะอยู่สองฝั่งนะครับ ตอนนี้น้ำต่ำนะครับ โอ้นะครับดู มาดูอันนี้ครับผม เชือกดันไปนู่นเลยครับ ไม่ได้ครับผม ไม่ได้ครับ ตอนนี้ก็ เป็นยังไง ไม่ได้เหมือนกันครับผม โอ้นะครับ ได้มา4แต้มครับผม ก็ตามต่อกันครับ ว่าจะเป็นยังไง ครับ4แต้ม นะครับตามต่อนะครับ ก็ มาตามต่อเลยครับ นี่ครับอะไรโยกๆน้ำครับ อะไรโยกๆครับผม ดูครับอะไรโยกๆครับผม ไม่มีอะไรหรือเปล่าครับผม เมื่อกี้เห็นอะไรโยกๆเนาะ เดี๋ยวมาดูครับ ปลาอะไรเอ่ยปลาช่อนโอ้ยปลาช่อนตัวเล็กครับผม ตัวนิดเดียวครับผม ดูครับตัวนิดเดียวครับโอ้นะครับอันนี้เงียบเลยครับผม ปลาดุกครับผมปลาดุก ปลาดุกครับปลาดุก โอ้นะครับปลาดุกครับท่านผู้ชมเห็นเงียบๆแบบนี้ ปลาดุกครับท่านผู้ชม ได้ปลาดุกแล้ว นะครับติดคู่เลยครับ <laughs> ติดคู่แล้วครับโอ้ นี่ครับท่านผู้ชมครับติดคู่แล้วครับ นี่ครับ เอาเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้เห็น นี่นะครับท่านผู้ชม ปลาดุกนาครับของแท้นะครับ มีใบรับประกันนะครับปลาดุกนา โอ้ หมดกัดครับพี่น้อง ควานไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมานะครับ ดุกนานะครับ นี่ กับปลาช่อนตัวเล็กนะครับ4 5 6 6แต้มแล้วนะครับพี่น้อง6แต้มแล้ววันนี้ นะครับนี่นะครับปลาดุกที่สวยเลย นะครับวันนี้ก็ได้6แต้มแล้ว นะครับเดี๋ยว ก็อย่าลืมติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผลสุดท้ายเราจะได้กี่ตัวนะครับผม ไปเรื่อยนะครับขอบคุณครับผมไปตามกันต่อครับผม นะครับโดนอะไรครับตุ๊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 บ ตื่นมานะครับยังตกใจเลยปลาอะไรโน่นะครับนี่ ได้ยินเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักนะครับ โอ้ยนะครับ นี่ครับลุ้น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 ผมเบิ้งพี่น้องกลมเบิ้งผมดูพี่น้องกลมดู โอ้โหครับ ไอช่อนครับไอช่อนครับพ่อมาเลยก่อนครับ มาเอาช่อนครับผมไม่กล้าทำครับเดี๋ยวมันจะหลุดครับผม ใจเย็นครับผมไม่กล้าทำครับเดี๋ยวมันจะหลุดมาเสียดายเย่แล้วครับปลาช่อนตัวนี้ ใหญ่นะครับผม EP นี้จะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่า เบ็ด60หลังกว่าปากกากระดบเลยกากระดบ หรือเท่าไหร่กันบุญ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บตัว
พืชเนาะ อุ้ยว้าว ใหญ่เลยครับตัวนี้ อู้ครับ ตัวที่7ของเรา ใหญ่มากเลยครับตัวนี้ตื่นเต้นนะครับอุกะอุกะครับ เอาละครับเข้าลึกนะครับได้แล้วนะครับ ตัวที่7นะครับนี่ ใส่ ทางนี้มีไหม
นี่ตรงนี้เลย
ทางนี้ไม่มีบ่
ก็
นี่ดิ
ตรงนี้วิกษัตริย์อากาศบันทีนี้อากาศสัตว์อลองโด สัตว์ส้มโด
นะครับ
เป็นนั่นเอง
อู้ อันนี้ เบ็ดเป็นยังไงเบ็ดไม่มีครับผม ก็ สนุกสุดใจเหมือนกันครับผม <laughs> นะครับ ปลานี่โอ้โหกระโดดดังปุ๊ปะปุ๊ปะเลย นะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะครับ อันนี้ก็เงียบครับผมเงียบคือเรา ครับไปตามต่อครับผม ก็เดินผ่านมาหลายแล้วครับเงียบเลยครับตอนนี้ <laughs> ได้พอตรงนี้น้ำจะลึกนะครับก็จะเงียบหน่อย ปลาก็สามารถสัญจรโอ้คันนี้ก็คือ ที่เขามาว่ายนานะครับ ก่อนที่เขาจะทำนาหว่านปุ๋ยนะครับก็ต้องมีที่ว่าย นะครับเดี๋ยวขอผ่านไปก่อนนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็เงียบไปเลยครับผม นะครับไม่ได้ยินเสียง ครับสงสัยจะ หมดแล้วนะครับ ปลานี่นะครับผม เหยื่อก็ เดี๋ยวดูแผนกล้องดูครับ เหยื่อค่อนข้างมีนะครับ ยังเหลือ นี่ก็ ยังเหลือนะครับ คุณพ่อบอกว่าใส่ประมาณ60หลัง นะครับเมื่อตอนที่เรามาใส่เราก็ได้ปลาไปแล้วนะครับ3ตัวนะครับปลาช่อน นะครับส่วนมากจะเป็นปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนเลยครับพี่น้อง EP นี้คือ EP ที่ยาวนะครับสำหรับช่องของเรา หากิน หากินยำแรงครับเบ็ดยังครับ นี่ก็เหลือ นะครับก็เดี๋ยวเราจะตามดูนะครับ ท่านผู้ชมว่าจะมีโดนอีกไหม มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม มาเจอเบ็ดพิศวง เบ็ดทำไมถึงว่าเบ็ดพิศวงครับ ดูครับคันเบ็ดมันลาบไปกับดินเลยครับ ดูครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเป็นอะไรนะครับผม งูไม่เอานะครับกลัวนะครับพ่อควานกลัวนะครับ โอ้ ไอ ไหลครับผมปลาไหล นะครับอันนี้ก็ปลาไหลเป็นตัวที่2แล้วนะครับ ปลาไหลครับผมนี่ นะครับผมโอ้ แต่ปลาไหลต้มเปรตแล้วครับ2ตัวแล้วนะครับเมื่อกลางวันเมื่อตอนมาใส่หัวค่ำคุณพ่อได้ไปตัวหนึ่ง นะครับ พ่อได้ปลาไหลครับผมโอ้อันตรายนะครับเบ็ดแบบนี้ ครับเบ็ดค่อนข้างที่จะโอ้กล่องนี้ก็เป็นไม้เซฟฟี่แบบใหม่นะครับพ่อควานก็ใช้ไม่เป็น นะครับนี่นะครับพ่อควานก็จะมาตัดหญ้าตามนี้นะครับ ให้วัวอู้ อู้พ่ออู้อู้ ตัวนี้ครับตัวนี้จุบจุบจุบครับอู้ปลาอะไรครับใหญ่เหลือเกินครับอู้ท่านผู้ชมครับอู้ โอ้ยหลุดหรือเปล่า หลุดแล้วครับ โอ้ หลุดแล้วครับผม กล้ามอมาให้เลยหนู ระบูด ยืบยืบยืบทีเดียวหลุดเลยครับผมโอ้ เสียดายมากเลยครับ เบ็ดตั้งเตะเลย เบ็ดถึงดินเลยครับผม โอ้ครับ โอ้อันนี้ฝั่งนี้ครับลืมดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้อะไรครับนี่โอ้โหดูคันเบ็ดนะครับตรงนี้ผมว่าปลาค่อนข้างที่จะชุมมากเลยครับดูคันเบ็ดครับคันเบ็ดล่าไปกับดินนะครับท่านผู้ชม อันนี้อะไรครับ อยากจะรู้ว่าเป็นอะไรโอ้ต้องเอามือสาวลงไปแล้วครับ สาวลงไปแล้วครับ กลัวนะครับ ย่านครับพี่น้อง กลัวเหมือนกันครับไม่รู้ว่าเป็นอะไร นะครับแต่สภาพนี้นะครับคงไม่รอด พี่ไหลของเราหรอกครับโอ้ยปลาเมื่อกี้เสียดายมากครับท่านผู้ชม ไหน อู้ เราไปพันอะไรขนาดนั้น โอ้ ไหลอีกแล้วครับผม นี่นะครับ ไหล ไหน กล้องแพนไม่เจอครับ ไหลครับผม อู้ เสียดายเมื่อกี้ เสียดายมากเลยครับตัวนี้ พ่อควาญวิ่งมาไม่ทันครับ วิ่งมาทีเดียวหลุดเลยครับผม ตรงนี้ครับผม ค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยครับ คือคันเบ็ดมันจะจมลงดินเลยครับผม โอ้ ตื่นเต้นมากครับ ไม่เป็นไรครับ หมดแล้วครับ หมดพอดีครับ โอ้ มาหมดตรงนี้ครับผม นะครับ หมดพอดีเลยนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะทำสัญลักษณ์ไว้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ คือหมดครับผม เสียดายมากครับ ตัวเมื่อกี้ตรงนี้ กระตุกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย ก็ตอนนี้เราก็กลับแล้วนะครับ ก็เบ็ดเราก็จะใส่เป็น 3 รอบนะครับ ใส่ตอนหัวค่ำนะครับ รอบหนึ่ง แล้วก็ตอนประมาณ 3 ทุ่มรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เช้าก็จะมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ คอยดูว่านะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูว่าเช้าจะเป็นยังไง เหยื่อทำไมอยู่ข้างบนเถอะนะครับ โอ้ ตอนเช้าเราจะมาลุ้นอีกรอบนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกตอนเช้านะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ติดตาม EP หน้านะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปแต้มนะครับ วันนี้ว่าเป็นยังไงนะครับ จากที่นับได้นะครับ ได้ทั้งหมด 6 ได้ 11 ตัวนะครับ 11 ตัว นี่นะครับผม 11 ไหนเนี่ย กล้องแพนไว้ครับ 11 ตัวครับ มีปลาช่อน 6 ปลาไหล 3 ปลาดุก 1 ครับผม ได้ 11 แต้มนะครับ ก็ได้กับข้าวไปนะครับ วันหนึ่งนะครับ ถือว่า โอ้ กล้องเนาะ ถือว่าไหน ช้างตกงานนะครับ เรา แต่ก็ยังมีธรรมชาตินะครับ ให้เราได้หาอยู่หากินนะครับเนาะ ก็ยังมีข้าวนะครับ ถ้าน้ำไม่ท่วมหมดนะครับ นี่ก็จะเป็นนาข้าวนะครับ แปลงข้าวทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ตอนนี้ที่เรามาต่อเนี่ยก็คือน้ำมันเข้านะครับ เข้าแปลงนานะครับ น้ำท่วมเข้าทะลักมานะครับ คอยดูว่าจะได้เก็บเกี่ยวหรือเปล่านะครับ ก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับ ก็ EP นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องพลายทรัพย์มงคล ซีโดโดโดนะครับ วิถีชีวิตคนหากิน <laughs> ครับ กับธรรมชาตินะครับ ที่ผูกพันนะครับผมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับ EP นี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันถ้วนอิ่มนะครับ บรรยากาศแบบนี้หาไม่มีอีกแล้วนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเนาะ ก็เจอกันใหม่นะครับ พรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวเราจะ EP หน้านี่นะ มาลุ้นกันนะครับ ว่าตอนเช้าจะเป็นยังไง บรรยากาศยามเช้าก็จะได้เห็นมากกว่านี้นะครับ สำหรับ EP นี้ก็จากกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ